ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณจุดกางเต็นท์นะครับห้วยบงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่า ลานจามจุรีนะครับเนื่องจากตรงนี้นะครับจะมีต้นจามจุรีขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ปกคลุมบริเวณนี้นะครับ ร่มเงาดีมากนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ บวกกับช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนด้วยนะครับ อากาศดีมากนะครับและบริเวณจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะครับจะใกล้ลำธารมากๆนะครับ ก็คือกางเต็นท์นอนฟังเสียงของลำธารได้เลยนะครับ ก็วันนี้เรามาปิกนิกกันนะครับไม่ได้มา ค้างคืนนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับมีลานจอดรถมีห้องน้ำบริการนะครับมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ถือว่าสะดวกสบายนะครับแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนนะครับ พาเด็กๆมาเล่นน้ำได้นะครับ มีลำธารน้ำน้ำใสมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ว่าน้ำใสขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องถ่ายใต้น้ำให้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังมองหาสถานที่พักผ่อนนะครับในช่วงวันหยุดสั้นๆเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวก็น่าสนใจนะครับที่นี่สามารถขึ้นมาพักผ่อนกันได้หรือว่ามากางเต็นท์นอนค้างคืนก็ได้นะครับอุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญเลยพาเด็กๆมาเที่ยวได้นะครับพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวกันได้นะครับ